ครับเช้านี้ลุงป้าพาเที่ยวก็ มา เข้าสวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เข้ามาให้อาหารกระต่าย กระต่ายดำภูพานนะครับ มาถึงก็ล้อมหน้าล้อมหลังเลย น่าจะหิว เดี๋ยวก็ลูกเตรียมอาหารก่อน ซุกกันอยู่ในโพรงมีลูกอยู่ในโพรงอีกหลายโพรงเลย ยังไม่ออกมากัน ใจเย็นๆ เออเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยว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 